แต่ทั่วโลกกำลังเริ่มเข้าสู่สภาวะปกติโดยเห็นได้ชัดว่าราคาน้ำมันเริ่มขยับสูงขึ้น ราคาน้ำมันเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติหลังจากโอเปกลดกำลังการผลิต ในขณะเดียวกันเรื่องของการรัฐประหารในพม่า ยังคงเป็นประเด็นสำคัญที่ส่งผลทำให้เกิดการสนับสนุนปรากฏว่ามีกลุ่มคนจำนวนมาก ออกมาชุมนุมประท้วงนะครับสนับสนุนให้เกิดการรัฐประหารอินโดนีเซียและมาเลเซียก็พยายามจะเข้าแทรกแซงกิจการภายใน โดยใช้อาเซียน นะครับเป็นตัวเคลื่อนไหว สวัสดีครับพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจมาเริ่มที่โควิด -19 นะโควิด -19 ตอนนี้ ทะลุ100 ล้านมาหลายวันแล้วนะครับกว่า102ล้านคนครับเวลาที่ติดโควิด -19 ตายมากกว่า2ล้าน นะครับ400,000 คนนะซึ่งตายเพิ่มกันอย่างน่ากลัวเลยทีเดียว สำหรับเรื่องโควิด -19 นะครับผลวิจัยพบฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกากับของออกฟอร์ดนะฮะลดการแพร่เชื้อได้ขณะที่โดสเดียวก็ ป้องกันโควิดได้นานถึง3เดือนเลยทีเดียว นะครับวัคซีนโควิด -19 ของแอสตราเซเนกานะครับซึ่งผลิตโดยมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ไม่ใช่แค่ป้องกันผู้ได้รับการฉีดจากการติดเชื้อโควิด -19 แต่ดูเหมือนจะชะลอไม่ให้ เชื้อแพร่กระจายไปได้อีกด้วยนะครับรวมทั้งฉีดแค่โดสเดียวก็สามารถป้องกันได้ถึง3เดือนทั้งนี้เป็นผลการวิจัยซึ่งมีการ เผยแพร่ออกมานะครับอย่างเป็นทางการในขณะที่ อังกฤษ นะครับลงดาบสื่อจีนสั่งถอนใบอนุญาต ทีวีนะครับดาวเทียมปักกิ่ง CGTV นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าผู้กำกับสื่อของอังกฤษนะครับ Ofcom นะครับซึ่งได้มีการยืนยันแล้วก็แถลงว่าถูกสั่งถอนใบอนุญาตของสถานีโทรทัศน์ รัฐบาลจีนฮะ CGTN โดยชี้ว่าบริษัทเจ้าของ CGTN ไม่ได้มีอำนาจในการควบคุมการออกอากาศ ของสถานีทุกวันเป็นการขัดต่อใบอนุญาตมีผลบังคับใช้ทันทีก็เอากันดาดๆนี้นะสู้กันตรงๆแบบนี้นะฮะระหว่างอังกฤษ นะหลังจากที่อังกฤษเข้าแทรกแซงกิจการภายในฮ่องกง นะครับสหรัฐอเมริกาก็เช่นกันพยายามจะให้รางวัลโนเบลหลังจากที่อังกฤษถูกจีนเนี่ยถูกฮ่องกงเนี่ยนะฮะ ถูกจีนเนี่ยเอาคืนไปนะครับหลังจากที่อังกฤษเนี่ยเข้ามาทำการครอบครองเป็นเวลาถึง99ปีอ้างว่ามาเช่า สมัยพระนางอลิซาเบธนะครับที่1นะในขณะที่ฮ่องกงจะ สอนเด็กเรื่องของการบ่อนทำลายการสมคบคิดของต่างชาติตั้งแต่6ขวบเป็นต้นไปเขาเริ่มปลูกฝังทางความคิดแล้ว ฮ่องกงเผยแนวทางสำหรับโรงเรียนในเกาะแห่งนี้รวมถึงการ เรียนการสอนของเด็กอายุตั้งแต่6ขวบเกี่ยวกับการสมรู้ร่วมคิดกับการ ป้องกันของต่างชาตินะครับและการบ่อนทำลายในฐานะส่วนหนึ่งของหลักสูตรความมั่นคงของชาติ ปักกิ่งบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงในฮ่องกงตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี 2020 เป็นต้นมา เพื่อตอบสนองการต่อต้านอย่างรุนแรงต่อต้านรัฐบาลนานหลายเดือนนะตอนนี้ก็มีการปลูกฝัง นะครับโดยประธานสหภาพครูชำนาญพิเศษกล่าวว่า แนวทางดังกล่าวทำให้เกิดความไม่มั่นใจความกำกวมความวิตกกังวลและผู้สอน นำสู่การศึกษา จำกัดจำเขียดที่ไม่ทำให้เกิดการพัฒนาของเด็กนักเรียนและคิดอย่างอิสระที่มาก็เป็นที่มาของรอยเตอร์ฮะสื่อรอยเตอร์ก็เป็นสื่อของอังกฤษ นะครับก็ไม่ค่อยสนับสนุนสิ่งที่ให้มีการปลูกฝังทางความคิดฮะเรื่องการแทรกแซงกิจการภายในเพราะมิฉะนั้นเนี่ยการแทรกแซงกิจการภายในก็จะเป็นเรื่องที่ลำบาก ในขณะที่โจไบเดนก็ประกาศเลิกสนับสนุนซาอุดิอาระเบียทำสงครามในเยเมน นะครับประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกานะครับก็ปรากฏว่า อนุมัตินะครับขอยุติการสนับสนุน ต่อปฏิบัติการทางทหารของกลุ่มพันธมิตรซาอุดิอาระเบียในเยเมนโดยระบุว่าความขัดแย้งซึ่งเป็นเสมือนสงครามตัวแทน ระหว่างริยาดกับอิหร่านยืดเยื้อมานานถึง6ปีต้องจบสิ้นลงกันเสียที นะครับซึ่งยุคประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ให้การสนับสนุน ในขณะที่ต่างชาติก็เริ่มเทบริษัทเบียร์ นะครับคีรินประกาศตัดสัมพันธ์หุ้นส่วนในพม่าตอบโต้การรัฐประหาร นะครับคีรินผู้ผลิตเครื่องดื่มรายใหญ่นะครับจากแดนประดิบประกาศยุติการทำธุรกิจแบบร่วมค้า กับบริษัทหุ้นส่วนในพม่าซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับกองทัพหลังเกิดการรัฐประหารยึดอำนาจเมื่อวันที่1กุมภาพันธ์ การควบคุมตัวผู้นำของสายประชาธิปไตยองซานซูจีเรียกเสียงประณามจากนานาชาติโดยเฉพาะฝั่งสหภาพยุโรปนะครับที่มีผลประโยชน์ในพม่าซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นประเทศ นะครับที่มีผลประโยชน์ นะครับยืนอยู่ฝั่งของสหรัฐอเมริกา ในขณะที่โจไบเดนนะครับก็เตรียมเปิดรับผู้ลี้ภัยเข้าสหรัฐอเมริกาเพิ่มเป็น 125,000 คน ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกานะครับบอกว่ารัฐบาลมีแผนจะเปิดรับผู้ลี้ภัยเพิ่มเติมเป็นปีละ 125,000 คน จากตัวเลขลดต่ำลงเป็นประวัติการณ์เหลือเพียง 15,000 คนในยุคของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ นะครับโจไบเดนระบุว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาได้ให้ที่พักพิงแก่ผู้ที่หลบหนีความรุนแรงนะครับถูกข่มเหงรังแกและถือว่าเป็นผู้นำทางด้านศีลธรรมที่ส่งเสริมให้ประเทศอื่นๆเปิดประตูต้อนรับผู้ลี้ภัยลักษณะเดียวกัน การประกาศของโจไบเดนได้รับการชื่นชมจากฟิลิปปินส์นะครับและก็แกรดีข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติซึ่งมองว่านโยบายประกาศของสหรัฐอเมริกาเป็นแนวทางกระตุ้นให้ชาติอื่นนำทำตาม นะครับองค์การสหประชาชาติเบิร์นว่าผู้ลี้ภัยที่อยู่ราวประมาณ 25.9 ล้านคนส่วนใหญ่เข้าไปพักอยู่อาศัยอยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนา ซึ่งก็ส่วนมากก็เป็นพวกลี้ภัยทางการเมืองเป็นฝ่ายกบฏหลบหนีไปยังต่างประเทศ นะครับในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ปฏิเสธเข้าร่วมกระบวนการไต่สวน ถอดถอนโดยวุฒิสภา นะครับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกานะครับปฏิเสธคำเชิญจากเดโมแครตให้เข้าร่วมกระบวนการไต่สวนในการถอดถอนของวุฒิสภาซึ่งเริ่มขึ้นในสัปดาห์หน้าขณะที่มีทนายความของเขาเยาะเย้ยเทียบเชิญดังกล่าวว่าแค่ ละคร ปาหี่เท่านั้นซึ่งการถอดถอนครั้งนี้ก็เป็นการถอดถอนครั้งที่2นะครับซึ่งเชื่อว่าทรัมป์รอดครั้งแรกทรัมป์ก็รอดครั้งที่2ก็รอดนะครับเพราะว่าเสียงของเดโมแครตนั้นมีน้อยกว่ารีพับลิกันนะฮะในสภาสูง ในขณะที่อินโดนีเซียและก็มาเลเซียก็จี้อาเซียนจัดประชุมหลังการรัฐประหารของเมียนมา ผู้นำของอินโดนีเซียและ มาเลเซีย นะครับบอกว่าพวกเขากำลังต้องการให้มีการประชุมพิเศษของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในกลุ่มของชาติอาเซียน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อหารือสถานการณ์ในเมียนมาหลังจากรัฐบาล การเลือกตั้งถูกรัฐประหารนะครับถ้อยแถลงกระบวนการเปลี่ยนถ่ายสู่ประชาธิปไตยของเมียนมากองทัพได้เข้ายึดอำนาจและกล่าวหาว่ามีความผิดปกติในการเลือกตั้ง นะครับซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกาทำการพยายามกดดันอาเซียนฮะจะต้องมีการเคลื่อนไหวตอนนี้อินโดนีเซียกับมาเลเซีย ก็แสดงท่าทีจะมีการเคลื่อนไหวในลักษณะดังกล่าวในขณะที่ผู้ว่าของเกียวโตโอดนะฮะจัดโอลิมปิกลำบากแล้วนะครับหลังประธานคณะจัดพูดเหยียดเพศ นะครับผู้ว่ากรุงโตเกียวนะฮะยูริโกะ โคอิเกะนะครับ ว่าโอลิมปิกกำลังเผชิญกับปัญหาใหญ่ นะครับหลังจากที่ประธานคณะกรรมการจัดโอลิมปิกแสดงความคิดเห็นเหยียดเพศ แสดงการวิพากษ์วิจารณ์ความคิดเห็นของเขาไม่มีวี่แววซาลง นะครับ โยชิโร่โมริวัย 83 ปีนะครับจุดกระแสนะครับวิพากษ์วิจารณ์ในสื่อสังคมออนไลน์ นะครับทั้งในและนอกประเทศ ด้วยความคิดที่ว่าพวกผู้หญิงพูดมากเกินไป คำพูดดังกล่าวเกิดขึ้นในการประชุมคณะกรรมาธิการโอลิมปิกญี่ปุ่นที่ต่อมาเขาก็ถอนคำพูดและขอโทษแต่ไม่ยอมลาออก มันเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ก่อกวนการจัด โตเกียวเกมซึ่งถูกเลื่อนออกไปเป็นเวลา1ปีเนื่องจากการแพร่ระบาดโควิด -19 นะ ซึ่งก็เธอก็ไม่ยอมวายง่ายนะเขาขอโทษก็ไม่ยอมมีปัญหาแน่ เรื่องแปลกๆฮะที่เกิดขึ้นฮะของเล่น ดึงดึงดังเขาเรียกว่าของเล่นดึงดัง นะครับเพื่อชีวิตสู้ซ่าของสาวยุคล็อกดาวน์ดันเทคซอย sex toy ฮะขายพุ่งกระฉูดทั่วโลก นะครับเป็นเรื่องแปลกๆฮะซึ่งถึงกับพุ่งกระฉูดเลยทีเดียวสำหรับยอดขาย เครื่องเล่นเทคซอย sex toy นะครับเมื่อผู้คนหลายล้านคนทั่วโลกแสวงหาเครื่องเทศชีวิตนะ เติมความสู้ซ่าในแต่ละวันคืนแห่งการถูกปิดล็อกความบันเทิงนอกบ้าน อันเป็นมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ในการนี้ข้าวของเครื่องใช้เพื่อความสุข และความบันเทิง นะครับประจำห้องนอนคือคำตอบนะฮะแก่โมงยามอันปราศจากแสงสีและผองเพื่อนในเวลาเดียวกันสาวในสังคมแห่งโลกตะวันตกพากันสลัดตนเองพ้นออกจากเครื่องตาและข้อห้ามทางเพศปิดกั้นความ อยู่ดีมีสุขทางด้านเซ็กมานานก็เป็นเรื่องแปลกๆซึ่งที่เกิดขึ้นก็ปรากฏว่ามีการซื้อกันเยอะ ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียมีการซื้อกันในโซเชียลมีเดียหลังจากโควิด -19 เกิดการระบาดขึ้น ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับตอนนี้สถานการณ์ทั่วโลกนะครับโควิด -19 ยังคงเป็นปัญหาอยู่นะครับแต่ทั่วโลกกำลังเริ่มเข้าสู่สภาวะปกติโดยเห็นได้ชัดว่าราคาน้ำมันเริ่มขยับสูงขึ้น ราคาน้ำมันเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติหลังจากโอเปกลดกำลังการผลิต ในขณะเดียวกันเรื่องของการรัฐประหารในพม่า ยังคงเป็นประเด็นสำคัญที่ส่งผลทำให้เกิดการสนับสนุนปรากฏว่ามีกลุ่มคนจำนวนมาก ออกมาชุมนุมประท้วงนะครับสนับสนุนให้เกิดการรัฐประหารอินโดนีเซียและมาเลเซียก็พยายามจะเข้าแทรกแซงกิจการภายในโดยใช้อาเซียน นะครับเป็นตัวเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกานะครับออสเตรเลียได้ประณาม การยึดอำนาจและขู่ว่าจะทำการคว่ำบาตรนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับที่ผ่านมาก็มีการ นะครับเข้าแทรกแซงกิจการภายในไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเข้าแทรกแซงกิจการภายในใน รัสเซีย ของสหรัฐอเมริกาโดยภาพรวมสถานการณ์ของโลกตอนนี้ เริ่มเข้าสู่กระบวนการความวุ่นวายภาพทางสังคมเพิ่มมากขึ้นแต่เรื่องโควิด -19 ยังคงแพร่ระบาดนะยังไม่มีทีท่าจะเบาลงถึงแม้ว่า เริ่มมีการฉีดวัคซีนแล้วก็ตามแต่อย่างไรก็ตามในสหรัฐอเมริกาหลายมลรัฐนะหลังจากฉีดวัคซีนกระจายไปก็เริ่มดีขึ้นนะแต่โดยภาพรวมทั้งโลกยังไม่ดีขึ้นโควิด -19 ที่พบว่ามีการกลายพันธุ์มากกว่า 100นะฮะสายพันธุ์นะฮะเกิดการแพร่กระจายซึ่งเกิดขึ้นทุกครั้งเมื่อเกิดโรคระบาดใหญ่ก็จะเกิดการกลายพันธุ์เกิดขึ้น นะครับนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
นี่นายหลงไปแล้วขึ้นดอยเป็นตี้เป็นตี้อยู่ โอ้นายหลงนี่ไผ่มาได้กลางเลยละมาโอ้เก่งเนอะ ไปถึงผักกองนั้น พา นี่เปียบหมดแล้วนี่ โอ้เหือเปียบหมดแล้วนี่มู่ตั้งแต่นายหลงมานะเนาะโรงเรียนนายหลงกูสั่งมาทางฮือมาปูฮือเนาะครูกูนายหล่นเอามาฮือ ลูกๆหลังก็ได้เฮหนังสือตัวเนาะมันก็ควันลุกมันก็เรียเดี๋ยวนี้เป็นทหารก็มีเนาะเป็นหมอก็มี
ไม่ได้เรียนหนังสือ
ไม่มี
มันพูดภาษาไทยก็ไม่ได้ ท่านก็เลยมา เปิดโรงเรียนนี้ให้
นี่สร้างเมื่อปีไหนครับ
ปี 2506
โหนี่ผลิตนักเรียนไปหลายรุ่นแล้วนะครับ
โอ้หลายรุ่นละ
หลายรุ่น
ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี่กี่รุ่น
ที่พ่อหลวงบอกว่าคนที่จบจากที่นี่ก็
จบจากที่นี่ก็กลับมาเป็นครูสอนที่นี่
ปริญญาตรีก็มีปริญญาโทก็มีแล้วมีหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็ต่อปริญญาเอก
ครับ
น นับจากนี้โลกทั้งโลกจะต้องรู้คนทั้งโลกจะได้ดูการกอบกู้สันติสุข โดยบทเพลงที่ขับขานโดยล้านลูกปลุกแผ่นดินนี้ให้ลุกออกจากทุกข์และเกลียดชัง แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนร้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนร้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน ครับ